มาถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ
อืมอันนี้ห้องนอนต้นหอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โรงแรมแกรนด์การ์เด้นนะคะ
ดูนะคะ
พัด อ่าไหนคะ
อันนี้เตียงนี่
โอ้โหมีสองเตียงด้วยเหรอคะโอ้โห
ค่ะอันนี้เตียงแข็ง
อันนี้เตียงใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ย
ต้นหอมจะนอนเตียงไหนจ๊ะ เตียงเล็กหรือเตียงใหญ่คะ ฮะ
เตียงใหญ่
เตียงใหญ่เหรอคะ โอ้โห ใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะ
เพื่อนๆคะ
ฮะ
อันนี้มันแข็งมากเลยค่ะ
เอาเหรอ มีเตียงเล็กด้วย เอาเตียงเล็กมันจะแข็งเหรอคะ
ค่ะ
ลองกระโดดสิคะ ปัง <laughs> เจ็บก้นไหมคะ
เจ๊
อ่าลองไปกระโดดเตียงใหญ่สิฮะ เตียงใหญ่ ดึง โอ
มีรูปภาพด้วยนะคะ
้ ไหนคะ
เนี่ยค่ะ
โอ้โห มีรูปภาพบนหัวนอนด้วยนะคะ อ๋อ ก็โอเคใช่ไหมคะ ตรงนี้
ค่ะ
เออ แล้ว
เปิดยังไงคะอันเนี้ย
นะอันนี้รีโมททีวีใช่ไหมคะ
เนี่ย
เรามาชมบรรยากาศกันก่อนไหมคะ
ค่ะ
นี่เรามาออกมาดูข้างนอกกันหน่อยค่ะ นี่ เปิดมาข้างนอก นะคะ มาพาเพื่อนๆมาดูนี่ เขาเรียกสวนอะไรนะ อันนี้ตำหนักอะไรสักอย่างพ่อจำไม่ได้ค่ะ มีชื่ออะค่ะ แล้วด้านนี้ก็เป็นทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำด้านล่างตรงนี้นี่นี่ ตรงนี้ไหน อ่ะนี่นี่ตรงนี้นะคะ นี่เราไปเล่นน้ำกันตรงนี้ อ่าอันนี้มาถ่ายดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้ต้นหอมอยู่ชั้นเจ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมชั้นเจ็ด
สูงมากเลยค่ะ
ฮะ
สูงมากค่ะ
สูงมากนะคะ ไหน ลองพาเพื่อนๆมาดูสิคะ
นั่นนะคะ
โอ้โห นี่ค่ะ ด้านหลังห้องเราเป็นป่านะคะ เป็นวิวป่า อืม
เพื่อนๆคะ
อ่า
ต้นหอมอยู่ข้างหลังค่ะ
ไหนคะ โอ้ไหนต้นหอมอยู่ไหนนี่ค่ะ <laughs> จะมีที่นั่งชมวิวอยู่ข้างหลังอีกใช่ไหมคะ อ่าโอเค เดี๋ยว อันนี้คือห้องนอนต้นหอมนะคะ นี่ เตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็กมีตั้งสองเตียงเลย เดี๋ยวต้นหอมนอนเตียงเล็กใช่ไหมคะ
เตียงใหญ่ค่ะ
อ้าวเตียงใหญ่เหรอคะแล้วใครนอนเตียงเล็กอ่ะ ให้พ่อนอนเหรอ
หนูนอนต้นหอมนอนก็ได้
อ้าวต้นหอมนอนก็ได้ โอเค บรรยากาศก็โอเคนะคะห้อง
เฮ้ยมีกล้องวงจรด้วยค่ะ
ว้าวกล้องวงจรอะไรคะเขาเรียกทีวีค่ะ
นะคะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันใช่ไหมคะ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวแต่งตัวไปไหนคะเนี่ย
ไปว่ายน้ำค่ะ
ไปไปว่ายน้ำนะ โอเค มีอุปกรณ์มาครบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค อันนี้อะไรคะเนี่ย หมวกอ๋อ แล้วก็อันนี้ที่สวมแขน อันนี้อะไรคะ มีแว่นตาด้วยเหรอคะอ๋อ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
Let's go
ถึงแล้วค่ะทะเล
ทะเลนะคะ
ค่ะ
อันนี้อยู่ตรงด้านของโรงแรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อด้านหลังเขาเรียกว่าปราสาทอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณพ่อก็จำไม่ได้ คุณแม่บอกมานี่บรรยากาศนะคะ ระวังตกไปนะคะอ่าตรงนี้เป็นกำแพง
กลัว
ฮะ
กลัวค่ะ
กลัวเหรอคะ <laughs> อันนี้เป็นกำแพงเป็นทางเดินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตกไปก็น้ำเลยใช่ไหมคะอันนี้เป็นน้ำเป็นทะเล วิว
กลัวค่ะ
วิวสวยมากเลยค่ะ ยืนอยู่เฉยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวพ่อเก็บภาพก่อน อ่า นี่ค่ะ เป็นวิวทะเลใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นที่พักเรา แกรนด์การ์เด้นนะคะ นี่ค่ะ วิวทะเลสวยจังเลยค่ะ เดินไปเลยค่ะ เดินบนกำแพง
กลัวโต
ฮะ
กลัวโต
กลัวตกนะคะ <laughs> ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เจอแมงกะพรุนค่ะ
เจออะไรนะคะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนไหนคะ
นั่นค่ะ
นี่นะคะ พามาดูแมงกะพรุน นี่ไง เหมือนถุงพลาสติกเลย เหมือนถุงพลาสติกเลยค่ะ แต่จริงๆเป็นแมงกะพรุนนะคะ เด็กๆ เด็กๆไปโดนไม่ได้นะคะ โอ้โห มันอันตรายมากเลยนะคะ แมงกะพรุนค่ะ โอ้ แมงกะพรุนขึ้นมาบนหาดด้วย เดี๋ยวต้นหอมจะไปนั่งชิงช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาลงไปก่อนนะคะ อะไรคะ ทรายเข้าเท้าอีกแล้ว <laughs> ทรายเข้าเท้านะคะ ไป เดินไปนั่งชิงช้าค่ะ บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ เดินเท้าเปล่าไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นดินทรายเดินได้ค่ะ เดินไปเลยไม่มีเปลือกหอย อ่า
ถ้าตรงนั้นเรามีเปลือกหอยนะ
ตรงไหนคะ
ค่ะ
ตรงนู้นเขามีเปลือกหอยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นดินทรายเฉยๆเดินได้ค่ะ อ่า เดินไปเลยค่ะ อ่า จะไปนั่งชิงช้านะคะ ชิงช้านี่ก็เป็นของโรงแรมนะคะ ตรงนี้ เดินไปเลยค่ะ
เอาแค่ตรงเนี้ยไม่ต้องให้เห็นแบบข้างไหนป้าเขาถ่ายเอียงข้างถ่ายเต็มหน้าได้
นั่งเลยค่ะ นั่งชิงช้าเลยค่ะ
หนึ่งสอง
นั่งได้ไหมคะ จับนะ
สูงค่ะ สูง
<laughs> สูงนะ อึ๊บ อึ๊บ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ขุดหาฟอสซิลไดโนเสาร์นะฮะ เผื่อมีไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์ ขุดหาสมบัติเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
อุ๊ย
โอ้ เอา <laughs> เจ็บนะคะ โอเคค่ะ โอ้โห บรรยากาศก็โอเคนะคะ เยอะแยะเลย ทะเล โรงแรมแกรนด์การ์เด้นตรงนี้ ก็อยู่พัทยาเหนือนะคะ ก็มีหาดส่วนตัวก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะครับ ตรงโน้นนะคะ ก็เขาเรียกว่าเกาะสีชังครับ เกาะสีชัง ตอนนี้ต้นหอมก็จะมาพายเรือใช่ไหมคะ โอ้ ที่หน้าโรงแรมมีเรือด้วยนะคะ <laughs> มองกล้องสิคะ อ๋ออ๋อ
นั่นนะคะเรือ นั่นค่ะ
อันนี้หนูก็พายเรือนะคะ อันไหนเรือคะ อันนี้เขาเรียกว่าเรือประมงนะคะ น่ะ เออ นี่เรือประมง กำลังออกไปหาปลานะคะ แต่อันนี้จะเป็นเรือ เขาทำไว้เล่นๆเฉยๆค่ะ ไม่ใช่เรือ
เพื่อนๆคะต้นหอมโดนหอยค่ะ
แต่ทำ แต่ทำเหมือนเรือ อะไรนะคะ
ต้นหอมโดนหอยค่ะ
ต้นหอมโดนหอยบาดเหรอคะ ไหนคะ
ค่ะ
ไหนคะ
นั่นค่ะ
โอ้ เอาพลาสเตอร์แปะไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้นหอมไปเล่นน้ำทะเล เมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ โดนหอยบาดเลย เพื่อนๆต้องระวังใช่ไหมคะเจ็บมากเลย
ค่ะ นั่นนะคะเรือ
อะไรคะ
เรือ
อันนี้ อันนี้เรือเขาเรียกว่าเรือ เรืออะไรเนี่ย พ่อก็นึกไม่ออกค่ะ
ก็อยากเล่น อยากเล่น
บรรยากาศ ปราสาทสัจธรรมนะครับ ตรงนี้ ปราสาทสัจธรรมพัทยา อยู่ริมทะเลเลยครับ ใกล้กับโรงแรมที่พักเลย โน้นก็จะเป็นแถบตัวเมืองชลบุรี นี่ก็ หาดทรายของโรงแรมหาดส่วนตัว แล้วก็นี่ แขกที่มาพัก แขกคะ เงยหน้าหน่อยค่ะ <laughs> เอาแขกกำลังเล่นทรายอยู่นะคะ
จะเอาไหมคะทราย
ไหนคะ โอ้เอาทรายไปฝากเพื่อนๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ <laughs> นี่ก็โรงแรมที่พักของเรา อันนี้ใครเขียนคะเนี่ยหนอ ต้นหอม ใครเขียนชื่อคะ ไหนคะ
ตาก้อนกับต้นหอมค่ะ
ตากล้องเหรอ <laughs> อ๋อ อันนี้ตากล้องใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ตาก้อน
ตากล้องชื่อพ่อใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ต้นหอมใช่ไหมคะ เขียนเองเลยเหรอคะ อืม ตัก
เจียบแล้วค่ะ
เอาเหยียบทำไมคะ เหยียบชื่อตากล้องด้วยเหรอ อ๋อ เขียนชื่อตากล้องนะคะ